สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูนะคะ พริกนะคะและก็บำรุงกำจัดศัตรูพืชนะคะ เช่นมดเพลี้ยแมลงนะคะ โอ้โห เต็มเลยค่ะคุณผู้ชม นี่เลยจ้า สภาพของ พริกของแม่วีนะคะ มดนะคะทำให้เกิดเพลี้ยนะคะคุณผู้ชมดูสิคะเป็นตุ่มโอ้ยเพลี้ยเพลี้ยเพลี้ยค่ะคุณผู้ชม กำลังเริ่มนะคะก่อตัวนะคะที่จะ เป็นเพลี้ยนะคะคุณผู้ชมมดนะคะ เป็นตัวการทำให้เกิดเพลี้ยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า วันนี้นะคะแม่วีจะมากำจัดมดนะคะ มดที่มากับอยู่กับพริกนะคะคุณผู้ชมมาทำลายพริกของแม่วีนะคะ นี่เลยจ้า วันนี้จะมากำจัดมดแล้วก็ต้านทานเชื้อโรคเชื้อรานะคะ ที่อยู่ กับต้นไม้ของเราที่อยู่กับโอ้โหคุณผู้ชมดูสิคะ โอ้ยทำไมพริกเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ไม่สมบูรณ์นะคะนี่ค่ะ เพลี้ยเชื้อรานะคะคุณผู้ชมเต็มเลยค่ะ นี่เพลี้ยขาวๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมขาวๆแบบนี้นะคะ พวกเชื้อโรคเชื้อรานะคะศัตรูพืชนะคะ จะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ ไม่เจริญเติบโตนะคะ ไม่โตเท่าที่ควรนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สำหรับที่ปลูกในกระถางและไม่ได้ปลูกในกระถางนะคะ เมื่อเกิดปัญหาแบบนี้นะคะคุณผู้ชม เราต้องป้องกันและกำจัดนะคะคุณผู้ชม วันนี้นะคะแม่วีจะมานะคะ นี่เลยกำจัดศัตรูพืชนะคะ และป้องกันด้วยนะคะคุณผู้ชมแม่วีจะมาแนะนำเป็นวิธีนี้นะคะ ที่จะ บำรุงต้นพริกของเราให้ กลับมาเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นสิ่งนี้เลยค่ะคุณผู้ชม นี่ก็เป็นยาพารานะคะ ยาพาราแม่วีใช้ 1 เม็ดนะคะคุณผู้ชมสำหรับยาพาราก็จะมีแอสไพรินในตัวของยาเลยนะคะคุณผู้ชม ช่วยในการเร่งรากนะคะ ป้องกันเชื้อรานะคะ เชื้อแบคทีเรียนะคะ ต้านทานและป้องกันเชื้อโรค ที่เกี่ยวกับพืชนะคะคุณผู้ชมที่มารบกวนพืชผักของเราหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับของเรานะคะคุณผู้ชม และยังทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ อายุยืนนะคะ เป็นปุ๋ยบำรุงได้อย่างดีนะคะคุณผู้ชม ต่อไปก็จะเป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมประมาณ 3-4 กลีบนะคะ กระเทียมก็จะช่วยในการกำจัดมดแมลงเพลี้ยต่างๆนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าศัตรูพืชต่างๆนะคะ เมื่อได้กลิ่นนะคะของกระเทียมนะคะ ก็จะหนีไปเลยนะคะคุณผู้ชม กระเทียมนะคะก็จะมีกลิ่นฉุนนะคะ แล้วก็ร้อนแรงนะคะ และเมื่อนะคะศัตรูพืชนะคะ เข้ามาใกล้นะคะ ก็จะหนีไปเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ จากนั้นแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า1 ลิตรค่ะคุณผู้ชม แล้วก่อนอื่นนะคะแม่วีจะนำนะคะ กระเทียมนะคะ กระเทียมกับยาพารานะคะ มาตำให้ละเอียดก่อนนะคะ ก่อนอื่นแม่วีจะนำกระเทียมลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยยาพาราค่ะ เมื่อแม่วีตำละเอียดแบบนี้แล้วนะคะ ให้คุณผู้ชมนะคะ เติมน้ำไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะเอาออกมา ง่ายที่สุดนะคะ เติมไปเลยนะคะ จากนั้นนำมาใส่ภาชนะเลยค่ะ แล้วก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะคุณผู้ชม จากนั้นคนให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม แล้วให้คุณผู้ชมนะคะ ตั้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ นี่ค่ะ เพื่อให้นะคะแร่ธาตุและสารต่างๆนะคะ ที่อยู่ในกระเทียมแล้วก็ยาพารานะคะ ออกมานะคะ ให้เยอะที่สุดนะคะ เพื่อที่จะนำไปบำรุงนะคะคุณผู้ชมนะคะตั้งไว้ 10 นาทีก่อนนะคะ แล้วนี่เลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อครบ 10 นาทีแล้วนะคะแม่วีก็จะนำมากรองเอาแต่น้ำนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า เดี๋ยวแม่วีหาที่กรองก่อนนะคะ ที่กรองไม่มีใช้เป็นตะแกรงเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะใช้ได้เหมือนกันนะคะ เราก็กรองเอาแต่น้ำเลยค่ะ และสำหรับนะคะกระเทียมที่เหลือนะคะคุณผู้ชมนำไปโรยรอบๆกระถางได้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้ะ และเมื่อได้แบบนี้นะคะแม่วีก็จะนำมาใส่นะคะ ในน้ำเปล่านะคะ1 ลิตรค่ะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า จากนั้นเราก็ปิดฝาเลยนะคะ แล้วก็เขย่าเขย่าให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วเราก็นำไปนะคะบำรุงพริกนะคะคุณผู้ชมกำจัดเพลี้ยมดแมลงได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะแม่วีจะนำกระเทียมที่เหลือนะคะมาโรยรอบๆก่อนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ขุดก่อนนะคะ จากนั้นก็นำไปโรยนะคะรอบๆเลยค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม ที่แม่วีขุดไว้นะคะ แล้วเราก็กลบเลยนะคะกลบดินเลยค่ะคุณผู้ชม เป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะไล่มดไล่แมลงไปในตัวด้วยนะคะ นี่ค่ะ กลบเลยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะแม่วีก็จะนำนะคะปุ๋ยของเรานะคะน้ำยานะคะที่จะมากำจัดมดแมลงนะคะฉีดไปเลยค่ะคุณผู้ชมฉีดพ่นเลยนะคะนี่ค่ะ ฉีดพ่นให้โดนเพลี้ยโดนแมลงนะคะมดแมลงเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้ะ นี่คุณผู้ชมดูสิคะ สักครู่นะคะเขาก็จะ มีอาการแล้วนะคะคุณผู้ชม ฉีดพ่นไปเลยนะคะมดแมลงนะคะ ฉีดให้โดนตัวเลยนะคะโดนตัวมดตัวเพลี้ยเลยนะคะ นี่เยอะแยะเลยค่ะกำลังที่จะเริ่มก่อตัวเป็นเพลี้ยขาวๆเพลี้ยแป้งแล้วนะคะนี่จากคุณผู้ชมฉีดพ่นไปเลยนะคะ โหเยอะเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ นี่ขาวๆนะคะเพลี้ยนะคะขาวๆแบบนี้นะคะฉีดพ่นไปได้เลยนะคะมดแมลงนะคะฉีดตรงโคนต้นได้เลยนะคะ คุณผู้ชมใช้ฉีดพ่นอาทิตย์ละ1 ครั้งได้เลยนะคะเพื่อกำจัดเพลี้ยมดแมลงต่างๆได้เลยนะคะบำรุงต้นพริกของเรานะคะต้นพริกของเราก็จะได้เจริญเติบโตแข็งแรงนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้าฉีดพ่นไปเลยนะคะ สำหรับต้นพริกนะคะที่ปลูกลงดินนะคะไม่ใช่ปลูก ในกระถางนะคะก็จะเริ่มนะคะมีใบเหลืองนะคะใบหยิกใบงอแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า จะไม่สมบูรณ์แล้วนะคะจะเริ่มมีเพลี้ยแล้วนะคะ นี่คุณผู้ชมเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมโอ้โหนะคะถึงว่านะคะพริกนะคะใบเหลืองใบหงิกใบงอเยอะเลยนะคะคุณผู้ชม เลยจ้ะแบบนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะแม่วีก็ใช้สูตรนี้เลยนะคะทั้งปลูกลงในกระถางแล้วก็ปลูกลงดินนะคะ ฉีดพ่นไปเลยค่ะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า ฉีดลงโคนต้นด้วยนะคะ แล้วนี่แหละค่ะคุณผู้ชมผลงานนะคะที่ได้ฉีดพ่นไปนะคะก็จะเริ่มนะคะเพลี้ยของเราก็จะเริ่มจางหายไปนะคะคุณผู้ชมนี่จ้า เราบำรุงอาทิตย์ละ1 ครั้งนะคะก็เพลี้ยก็จะค่อยๆหายไปนะคะคุณผู้ชมศัตรูพืชนะคะจะไม่มาใกล้เลยนะคะคุณผู้ชมแล้วต้นพริกของเราก็จะได้เขียวงามนะคะแข็งแรงตลอดเลยนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็ลองนำสูตรนี้นะคะและวิธีนี้นะคะไปบำรุงต้นพริกนะคะพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า พริกของเราก็จะได้ติดดอกออกผลนะคะออกมาให้เราเรื่อยๆเลยนะคะคุณผู้ชมลองใช้วิธีนี้นะคะกำจัดศัตรูพืชนะคะคุณผู้ชม ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ